ซ้ายมือ นะครับ หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับดูขวามือนะครับเพราะฉะนั้น ในวันนี้เราจะต้องร่วมกันนะครับเพื่อขจัดภัยเรื่องของนะครับ อันที่สองครับ กอที่สองคือเก็บขยะ
นายประสงค์บริรักษ์นายกเทศมนตรีเมืองเขารูปช้างประธานในพิธี ค่ะและขอเรียนเชิญท่านประธานอ่านคำถวายราชสดุดีค่ะ
ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายประสงค์บริรักษ์นายกเทศมนตรีเมืองเขารูปช้างเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษาหกสิบเจ็ดพรรษา รามาธิบดี ศรีสินทร นับเป็นโอกาสมหามงคล ที่อาธิคุณ ที่ได้ทรงประกอบพระราชกรณี ต่างปลื้มปิติ และซาบซึ้งในพระราช พระบุรพมหากษัตริย์ธิราชเจ้า ขอเดชะ
และขอเรียนเชิญ
เกียรติอย่างยิ่งที่ท่านประสงค์บริรักษ์นายกเทศมนตรีเมืองเขารูปช้างและเครือข่ายสภาพร่วมจัดกิจกรรมรณรงค์ทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ ลูกน้ำยุงลายโอกาสวันเฉลิมพระชนมพระชนมพรรษาเจ็ดหกสิบเจ็ดพรรษาเพื่อโดยอัตราการเกิดโรคมีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้นทุกปี และของชาติ ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองประเทศไทยพบสิบราย ความชุกชุมของโรคในพื้นที่อยู่ที่หมู่สิบโรคไข้เลือดออก เทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิ
ท่านสมาชิกสภา คณะวิทยากร โรงเรียนดาวนายร้อย และพี่น้องประชาชนจากทุกหน่วยงาน และประชาชนทุกท่านที่ได้มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ไข้เลือดออกเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสองณบัดนี้ ขอขอกราบขอบพระคุณครับ
สามสาม สอง หนึ่งค่ะ ยิ้มนะคะ เดี๋ยวนะคะยุงลายตายแล้วยุงลายจะต้อง ในโอกาสนี้พิธีเปิดอย่างเป็นทางการของเราเสร็จสิ้นลงด้วยความสมบูรณ์เรียบร้อย
อยู่ตรงเจ็ดสีได้เลยว่า อยู่ตรงเจ็ดสีอยู่ตรงอมรินทร์อยู่ตรงนี้กัน
เอาเร็วๆเข้าไป
ใจหลับ